ถ้าการรวมตัวกันของเหล่าซูเปอร์ฮีโร่จนเป็นทีมอเวนเจอร์จากค่ายมาเวลคือที่สุดของวงการภาพยนตร์ เกม Chrono Trigger ก็เปรียบได้กับทีมอเวนเจอร์ของวงการเกมญี่ปุ่นในช่วงยุค เก้าสิบ ที่กลายเป็นเกมในตำนานของความเป็นที่สุดในทุกด้าน จนได้รับการยกย่องให้เป็นเกม อาร์ พี จี ที่ดีที่สุดตลอดกาลเกมหนึ่งของโลก Chrono Trigger เกมที่เหล่าเกมเมอร์หลายๆคนประทับใจ Chrono Trigger เป็นเกมภาษา อาร์ พี จี ที่พัฒนาและจัดจำหน่ายโดยบริษัท Square สำหรับเครื่อง Super Famicom ของ Nintendo ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ต่อมาได้นำมาจำหน่ายเพิ่มในเครื่องเกมรุ่นใหม่มากมายรวมถึงบนสมาร์ทโฟนในปัจจุบัน ตัวเกมได้รับเสียงตอบรับจากบรรดาเกมเมอร์อย่างดีเยี่ยมจนได้รับคะแนนรีวิวสูงลิบลิ่วจากบรรดาสื่อเกมทุกแขนง ประสบความสำเร็จสร้างยอดขายถล่มทลายในญี่ปุ่นมากกว่า สอง ล้านตลับ กลายเป็นเกมพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์วงการเกมญี่ปุ่น ด้วยพล็อตเรื่องแปลกใหม่ฉากจบหลากหลายแบบ มีเนื้อเรื่องสุดสนุกระบบต่อสู้ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ และภาพกราฟิกที่สวยงาม ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ฮิโรโนบุ ซาคากุชิผู้ให้กำเนิดสร้างเกม Final Fantasy ยูจิโฮริผู้สร้างเกม Dragon Quest และโทริยาม่าอากิระผู้วาดการ์ตูนดราก้อนบอล ได้โคจรมาพบกันและออกเดินทางไปยังประเทศสหรัฐอเมริกาเพื่อทำการค้นคว้าหาไอเดีย พัฒนากราฟิกเกมที่สามารถสร้างสิ่งใหม่แบบที่ไม่เคยมีใครคิดทำมาก่อน ในยุคนั้นหลังจากพัฒนาเกมใหม่ด้วยความลำบากยากเย็นและใช้เวลาผ่านไปกว่าหนึ่งปี จนกระทั่งวันหนึ่งก็ได้รับโทรศัพท์จากคาซาฮิโกะอาโอคิหนึ่งในทีมออกแบบเกมโทรนัดมาประชุมงานกัน ทั้งสี่คนหารือระดมสมองขุดคุ้ยไอเดียกันยาวนานถึงสี่วันจนได้ข้อสรุปแนวทางเกมแบบใหม่ในที่สุด บริษัทสแควร์เห็นว่าโครงการเกมใหม่นี้จะสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหญ่ จึงได้ระดมทีมงานนักพัฒนาเกมกว่า หกสิบ ชีวิต ซึ่งครึ่งหนึ่งโอนย้ายมาจากทีมสร้างเกม Final Fantasy หก และเกมเริ่มพัฒนาอย่างจริงจังในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม มีหนึ่งในทีมงานเสนอให้เกมเน้นไปที่รูปแบบการเดินทางข้ามกาลเวลาไปมา ซึ่งหัวหน้าทีมดูแลเนื้อเรื่องอย่างมาซาโตะคาโต้และยูจิโฮริ ได้รับแนวความคิดของเนื้อเรื่องนี้และไปทำการเขียนบทเกมกันต่อจนเสร็จ หากใครที่มีโอกาสได้เล่นเกมนี้ดูจะพบว่า เนื้อเรื่องมีความสนุกเข้มข้นชวนติดตามและซับซ้อนซ่อนเงื่อนชนิดที่คาดไม่ถึงอย่างแน่นอน เริ่มแรกทางบริษัทสแควร์เสนอให้ใช้รูปแบบเกมแฟรนไชส์อย่างไซเคนเดนเซนซึเป็นต้นแบบเกม และใช้ชื่อเกมว่าเกาะวงกลมหรือมารุไอแลนด์ แต่ท้ายในที่สุดก็ได้ชื่อว่า Chrono Trigger ตอนนั้นยังได้โนบุโอะอุเอมาซื้อผู้ประพันธ์เพลงประกอบเกมฝีมือฉมังจากบริษัทเอนิก มาช่วยทำเพลงให้กับเกม Chrono Trigger อีกด้วย จึงเรียกได้ว่าเป็นเกมที่รวมเอาตัวพ่อแห่งวงการเกมในยุคนั้นมารวมตัวกันไว้มากที่สุดครั้งหนึ่ง เบื้องหลังการพัฒนาเกมที่เต็มไปด้วยทีมงานหัวกะทิของวงการในตอนนั้น บวกกับพลังความคิดสร้างสรรค์ผสมกับแรงผลักดัน จากความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะสร้างเกมที่สนุกที่สุดขึ้นมา จึงทำให้ในที่สุดเกม Chrono Trigger สำเร็จออกมาจนได้ Chrono Trigger เป็นเกมภาษาที่ใช้ระบบแบบรอคำสั่งตามลำดับ turn ที่ให้ผู้เล่นได้เลือกใช้การโจมตีด้วยอาวุธเวทมนต์ท่าไม้ตายไอเทมผ่านเกจเวลา เอ ที บี โดยแต่ละตัวละครจะมีความสามารถแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ตัวละครแต่ละตัวจะสามารถใช้อาวุธเช่นดาบธนูและเวทมนต์และยังแยกประเภทของเวทมนต์อีกเป็นน้ำลมไฟได้แตกต่างกัน ซึ่งศัตรู monster หรือบอสที่ผู้เล่นต้องเจอจะต้องเลือกใช้อาวุธเวทมนต์แตกต่างกันในการจัดการให้เหมาะสม ทำให้ผู้เล่นต้องเลือกตัวละครเข้าทีมต่อสู้แบบสามคน เพื่อต่อกรกับ monster ในแต่ละจุดให้ถูกต้องถึงจะผ่านไปได้สำเร็จ แถมตัวละครแต่ละตัวยังมีอาวุธเทพเฉพาะอีกด้วย ระบบการต่อสู้ยังได้ริเริ่มนำรูปแบบประสานการโจมตีของตัวละครเข้ามาใช้เป็นครั้งแรก ซึ่งสามารถเลือกประสานคอมโบท่าไม้ตายกันได้ตั้งแต่ สองถึงสาม ตัวละคร แต่ละท่าคอมโบอาจต้องใช้ตัวละครเฉพาะแตกต่างกัน โดยจะใช้ค่ามานาในการร่ายค่อนข้างสูง แต่แลกมาด้วยพลังโจมตีรุนแรง เกมจะตัดเข้าฉากต่อสู้ทันทีเมื่อเจอกับ monster ต่างกับเกมภาษาอื่นในยุคนั้นที่จะตัดเข้าฉากต่อสู้เมื่อออกนอกเมือง และกลายเป็นแผนที่ของแต่ละเมืองตามช่วงเวลาเนื้อเรื่องที่ผู้เล่นเจอ โดยตัวละครจะเป็นตัวเล็กๆวิ่งไปตามจุดต่างๆของแผนที่ ดันเจียนจะมีรูปแบบคล้ายเกม Final Fantasy ค่อนข้างมาก เพราะทีมงานส่วนใหญ่ยกมาจากทีม Final นั่นเอง สถานที่ในเกมจะถูกแบ่งออกตามยุคสมัยและเวลา โดยอาศัยการย้อนเวลากลับไปกลับมา เพื่อแก้ไขอดีตปรับอนาคตอันมีผลต่อปัจจุบัน ผู้เล่นจะได้สัมผัสความแปลกใหม่ของเกมที่ไม่เคยมีเกมใดสามารถวางรูปแบบได้ซับซ้อนและมีรายละเอียดได้มากเช่นนี้ สิ่งที่สร้างความแปลกใหม่ให้กับวงการเกมในยุคนั้น คือการออกแบบตัวละครที่แปลกแตกต่างกันสุดขั้วไปเลย เช่นพระเอกเป็นนักดาบซามูไร หุ่นยนต์ที่ถูกทิ้งร้างไว้ องครักษ์กบต้องสาป ราชาปีศาจ และเจ้าหญิงจอมแก่น ตัวละครออกแบบได้สวยงามลงตัวเป็นเพราะฝีมือของสุดยอดนักวาดการ์ตูนโทริยาม่าอากิระ ที่ฝากผลงานการ์ตูนมังงะระดับโลกอย่างอาราเล่ดราก้อนบอล ด้วยลายเส้นที่หนักแน่นสวยงามมีชุดตัวละครที่เรียบง่ายแต่โดดเด่น จำได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น ฉากแผนที่และเมืองของโลกแต่ละยุคที่ออกแบบอย่างประณีตพิถีพิถันทำการค้นคว้าเก็บตกทุกรายละเอียด ทำให้ผู้เล่นสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของฉากในแต่ละช่วงเวลาได้รสชาติที่ครบถ้วน หน้าตาของเมนูการต่อสู้ที่เน้นความโปร่งมองง่ายสบายตา เน้นที่ตัวละคร monster effect ท่าไม้ตายรวมไปถึง เอ็น พี ซี ตัวละครเสริม ที่แฝงมุกตลกขำขันมีเรื่องราวบทพูดและท่าทางที่ตั้งใจทำมาอย่างยอดเยี่ยม เริ่มต้นคศหนึ่งพันโครโนได้บังเอิญพบกับมารในงานประเพณีประจำเมือง ทั้งสองได้พากันไปชมการแสดงพานวิทยาศาสตร์เครื่องย้ายมวลสารของลูก้าเพื่อนสนิทวัยเด็กของโครโน ระหว่างการสาธิตนั้นเครื่องได้เกิดทำงานผิดพลาดส่งผลให้เกิดช่องว่างระหว่างมิติดูดโครโนและมารเข้าไป เมื่อฟื้นจากอาการสลบโครโนพบว่าตนเองมาอยู่ในดินแดนพิศวงแปลกประหลาด เมื่อออกสำรวจจนทั่วจึงได้พบว่าเขาได้หลงมาในอดีตปีคศหกร้อย โครโนจึงออกตามหามารและพบว่าในอดีตกาลนั้นมารคือเจ้าหญิงแห่งอาณาจักรโบราณ ซึ่งต่อมาได้ถูกลักพาตัวไป ลูก้าที่พบวิธีย้อนข้ามเวลามาจึงได้ตามโครโนออกช่วยเหลือมาร เมื่อพวกเขาพยายามค้นหาความจริงจึงได้พบว่ากำลังพบกับจุดจบของชะตากรรมชนิดที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ยูจิโฮริหัวหน้าทีมดูแลด้านเนื้อเรื่องของเกมนั้น ถือว่าเป็นติ่งแฟนตัวยงของนวนิยายแนวย้อนเวลา จึงได้คิดโครงเรื่องที่มีความสลับซับซ้อนออกมาได้อย่างมาก และกำหนดการบรรจบแต่ละช่วงเวลาของยุคสมัย ประกอบเข้ากับตัวละครอย่างลงตัว หลังจากนั้นจึงส่งไอเดียให้ทางอาจารย์โทริยาม่าออกแบบตัวละคร monster และบอสอีกต่อ เมื่อเขียนโครงเรื่องคร่าวๆทั้งหมดแล้วโฮริจึงได้มอบหมายให้ทีมงานไปใส่รายละเอียดต่างๆต่อจนครบถ้วน ซึ่งทั้งหมดได้รับคอมเมนต์คำแนะนำจากซาคากุชิในการปรับให้เกิดความลงตัวต่อภาพรวมของเกมทั้งหมด เนื้อเรื่องที่เปี่ยมไปด้วยความสนุกเข้มข้นน่าติดตามนี้ กว่าจะออกมาเป็นเกม Chrono Trigger ได้ ทีมงานต้องประชุมกันบ่อย ถกเถียงมีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยในบางช่วงบางตอน จนสุดท้ายแล้วเนื้อเรื่องที่ผู้เล่นได้เสพไปคือบทสรุปของความพยายามในการพัฒนาบททุกส่วนให้ออกมาลงตัว ได้ครบทุกอรรถรสในเกมเดียว เพื่อสานต่อความสำเร็จของเกมภาคแรก ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บริษัท Squaresoft จึงออกเกมภาคต่อในชื่อ Chrono Cross วางจำหน่ายบนเครื่อง PlayStation รุ่นแรก โดยภาพกราฟิกพัฒนาเป็นสามมิติทั้งหมด มีคุณมาซาโตะคาโต้รับหน้าที่เขียนเนื้อเรื่องเกมและควบคุมการพัฒนาเกมทั้งหมด Chrono Cross ยังคงยึดมั่นแนวทางของเกมภาษา Turn-Based ที่เน้นระบบเกมแปลกใหม่ ได้มีการนำเอาระบบธาตุมาผสมกันเป็นเวทมนต์ ระบบเกจ stamina หรือแถบความอ่อนล้าเมื่อใช้ท่า skill ต่างๆ ภาคนี้ยังประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันกับภาคแรก ได้คะแนนรีวิวเต็มไปจากหลายสื่อเกมทำยอดขายไปได้กว่า หนึ่งจุดห้า ล้านแผ่น ถึงแม้จะไม่มีภาคต่อของเกมออกมาแล้ว แต่สำหรับเกมเมอร์ที่เคยได้มีโอกาสสัมผัสเกมนี้ต่างประทับใจในระบบเกม ความสนุกเนื้อเรื่องเข้มข้นภาพอันสวยงามที่แม้จะล่วงเลยมานานกว่า สามสิบ ปีแล้วก็ตาม เกมตระกูลโครโนยังคงเป็นหนึ่งเกมในดวงใจที่จะย้อนกลับไปเล่นซ้ำกี่ครั้งก็ยังสนุกเช่นเดิม ปัจจุบันเกม Chrono Trigger สามารถหาเล่นได้บนเครื่องคอนโซลที่ซื้อแบบดิจิตอล หรือหาซื้อได้บนมือถือสมาร์ทโฟนทั้ง iOS และ Android หากใครที่ยังไม่เคยได้ลองเล่นเกมนี้เราอยากให้คุณได้ลอง ร่วมเดินทางตะลุยกาลเวลาผจญภัยไปกับเหล่าผู้กล้า ร่วมค้นหาอาวุธในตำนาน ไอเทมวิเศษ เพื่อปกป้องพิทักษ์โลกจากความชั่วร้ายผ่านการย้อนเวลา ขอขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ที่ช่อง This is Game ข่าวอะไรใหม่ เกมไหนมา ดูได้ที่นี่ เพราะที่นี่คือเกม